โอ้ย โอ้ยมึนหัวจัง โอ้ยเมื่อคืนฉันกลับมากี่โมงอ่ะ โอ้ยขอดื่มน้ำก่อนก็แล้วกัน
ตื่นแล้วเหรอครับ
อ้าวนั่นใครอ่ะ เจ้าของรถคันเมื่อวานเหรอคะ
โชคดีที่ยังจำได้นะครับ อ๋อ ที่นี่ คือบ้านผมครับ
ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่
คุณไม่ยอมฟื้นผมเลยต้องพาคุณกลับมาด้วย แล้วก็ต้องเอาของคืนมาด้วย
เอาของคืนเหรอคะ
เมื่อคืนคุณกลืนลูกแก้วของผมลงไป ลูกแก้วที่สำคัญมากนั้นผมใช้มันมาเกือบพันปีเพื่อจะกลายเป็นมนุษย์
ที่คุณบอกว่ากลายเป็นมนุษย์นี่หมายความว่าไงอะ
อ๋อ ลืมแนะนำตัวไปเลย ผม เป็นจิ้งจอกเก้าหางครับ
เป็นคนบ้าเหรอเนี่ย อ่า <laughs>
ดูเหมือนจะไม่เชื่อสินะ
ไม่ค่ะไม่ฉันเชื่อค่ะ หมายความว่าคุณเป็นจิ้งจอกเก้าหางและที่ฉันกลืนลงไปเมื่อวานคือลูกแก้วจิ้งจอกถูกไหมคะแล้วต้องทำยังไงคะต้องไปล้างท้องที่โรงพยาบาลไหมคะ
ถึงล้างท้องก็ไม่เจอหรอกครับ เพราะมัน ลงไปอยู่ตรงท้องน้อยแล้ว
แล้วต้องทำยังไงถึงจะเอาออกมาได้อะคะ
ก็ต้องเริ่มคิดหาวิธีตั้งแต่ตอนนี้แหละ
อ่า มือถือฉันล่ะ
เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วเราคงต้องลงเรือลำเดียวกันแล้วครับเพราะเรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือเอาลูกแก้วออก ดังนั้น เราคงต้องอยู่ด้วยกัน สักระยะนะครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อยู่ด้วยกันเหรอฮะ
ผมรู้ว่ามันไม่ใช่ความผิดคุณ แต่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกและลูกแก้วนั้นก็สำคัญกับผมมาก
เฮ้ย
ถ้าคุณอยู่ในระยะที่มองเห็นได้ผมจะสบายใจมากกว่า
เฮ้ยได้คืบแล้วจะเอาศอกอีก ขอโทษที่ทำรถคุณเสียหายแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยฉันจากข้างถนนตอนแรกก็จะช่วยอยู่หรอกแต่อะไรเนี่ยจิ้งจอกเก้าหางเหรอ อยู่ด้วยกัน พูดให้มันมีขอบเขตหน่อย
นั่นไงคุณไม่เชื่อจริงด้วย ถ้างั้น ให้เห็นเองน่าจะเร็วกว่าเล่าให้ฟัง อย่าเป็นลมแล้วกันนะ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ